สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะโจทย์ให้มานะคะเป็นเศษสิบสองส่วนสิบห้าการจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราจะหาจำนวนที่นำมาหารได้ทั้งเศษและส่วนที่เป็นจำนวนเดียวกันนะคะ จะดูว่าอะไรหารสิบสองได้ลงตัว นะคะแล้วก็อะไรที่สามารถหารสิบห้าได้ลงตัวซึ่งเป็นจำนวนเดียวกัน ในที่นี้นะคะเราจะใช้ เศษสามส่วนสามนะคะ เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราจะดูว่าสามคูณกับอะไร จะได้สิบสอง ก็คือ สามคูณสี่เท่ากับสิบสอง แล้วเราก็จะดูว่าสามคูณกับอะไร จะได้สิบห้า ก็คือ สามคูณห้า เป็นสิบห้านะคะก็จะตอบเศษสี่ส่วนห้าเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ